ข้างหลังร้อนแบบเอาไข่ไปวางไว้เป็นไข่ต้มได้เลยครับ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ร้อนเลย รอดตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรสวัสดีครับใช่ครับผมใช่ครับ
ร้านหอมหมี่บะหมี่ไข่ดองของเชฟชานนท์ของเรานี่เองครับ เชฟดังเชฟรายการ
MasterChef ครับผม
มาสเตอร์เชฟครับแล้ว
คือที่ผ่านมาผมเจอปัญหาครับก็คือที่ร้านนะครับจะมีตัวเตาฟู่แล้วก็จะมีกลิ่นแก๊สเยอะครับ
อ๋อ
ซึ่งไม่มีที่ระบายแล้วมันก็อบอ้าวมาก
อ๋อ ตัวนี้เป็นการดีไซน์อากาศไหลในทิศทางของธรรมชาติ คืออากาศเข้าด้านหน้า เราจะไหลเข้าไปในร้านแล้วก็ออกข้างหลังพอออกข้างหลังเสร็จเราจะมีตัวรับอีกตัวหนึ่งคือพัดลมหลังคา
ครับ
เพื่อดึงอากาศที่มันไหลในร้านหมุนเวียนออกไปสู่ภายนอก
<laughs> ตอนนี้คืออากาศโฟลว์เย็นสบายมากแตกต่างสุดๆครับ คุ้มค่าทำเถอะครับ แนะนำครับ
ครับสำหรับการติดตั้งตัวพัดลมนะครับ เนื่องจากเรามีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญด้านนี้สูงเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่มีการประเมินออนไลน์ก็
ครับ และไวด้วย
และรวดเร็วแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คือปรึกษาหลายเจ้ามากมา compare กันหมดแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยให้คำปรึกษาได้ดีมาก แล้วก็เห็น ad จากร้านป้าเต๋อ <laughs> พอดูปุ๊บทางดรให้ความรู้ดีก็เลยมั่นใจแล้วก็เลือกใช้เจ้านี้แหละครับ
งานเราก็สามารถดีไซน์ได้ ปรับความเร็วรอบ speed ให้สัมพันธ์กับตัวพื้นที่ห้อง
สมมติอะวันหนึ่งที่ผมไม่ได้เช่าที่เนี่ยครับย้ายผมสามารถถอดเครื่องนี้ไปประกอบได้ได้เลยใช่ไหม
อ่า ได้แจ้งมาได้เลยครับทีมงานมาดูแลให้ได้ครับ
ได้ครับผม
จะไปไหนก็ตามเชฟไปครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
<laughs> แต่พัดลมตามเลย
น่ารักมากตัวไข่ดองของเรานะครับ เราจะใช้ไข่คุณภาพดีมาทานดิบได้ แล้วเราก็จะเอาไปดองกับน้ำสูตรเฉพาะของเราซึ่งมีส่วนผสมของซีอิ๊วแล้วก็กลิ่นหอมของเห็ดหอม
ครับ อ๋อ สุดเฉพาะ ใครยังไม่เคยมาลิ้มลองต้องมาพิสูจน์นะครับ